แล้วแม่ไอ้นี่เราได้เลยนะหมายถึงแบบว่าแนะนำได้นะเออทำแบบอ๋อ
ยูทูบเบอร์
ชื่อชื่ออะไรเผื่อไปติดตาม
ดีครับแป๊บนึง
STEVE KU TOUR เดี๋ยวส่งให้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่หาดทรายแก้วนะคะ บางเสร่ชลบุรีค่ะ เข้ามาข้างในหน้าหาดเลยนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาทานร้านอาหารยุพาซีฟู้ดค่ะ บรรยากาศดีมาก คือติดหน้าทะเลเลยนะคะทุกคน ชิลขนาดนี้บรรยากาศส่วนตัวสุดๆเลย ยิ่งมาตอนช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ ห้าหกโมงนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำนะคะ คือสวยมาก มองไปนี่จะเห็นพระอาทิตย์กระทบกับผิวน้ำทะเลเลยสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเมนูอาหารวันนี้นะคะ โอ้โห เราได้รับความสนับสนุนจากท่านเจ้าของร้านนะคะ คุณหนุ่ยนะคะ เอาอาหารดีๆมาให้เราไม่ว่าจะเป็นหมึกผัดไข่เค็มจานนี้ค่ะ หน้าตาน่าทานหมึกชิ้นโตๆไข่เค็มแบบว่าเค็มข้นเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะราดซอสมาแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้ค่ะทุกคน อ่าจะเห็นไหมเนาะมาดูซิ จานนี้จะเป็นต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เราสามารถบอกได้ว่าเราจะเอาเป็นแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยน้ำข้นน้ำใสแยกพริกมาสำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยข้าวผัดปูค่ะ นี่ หน้าตาดีอาหารปริมาณเยอะด้วยนะคะ นี่เรามากันแค่สองคนนะคะ แต่ปริมาณขนาดนี้เอาจริงๆ สามสี่ คนก็ทานได้สบายเลยนะ นี่ดูเนื้อปู ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ หอมมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคน ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาก่อนนะคะ หวานมากค่ะ สดชื่นสดชื่น เดี๋ยวขออนุญาตชิม แต่ละรายการเลยนะคะ คือชอบปูก็เลยจะชิมปูก่อน นี่ปูนี่หมูข้นมากเลยค่ะ ผัดผงกะหรี่ น้ำฉ่ำๆแบบนี้นะคะ นี่ อืม มีความข้นของซอสผงกะหรี่นะคะ ไม่หวานจนเกินไป มันจะมีความมันๆนะคะ อร่อยหอมผงกะหรี่ด้วย เมนูต่อไปหมึกผัดไข่เค็มค่ะ นี่ค่ะ ไข่เค็มมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ หมึกนุ่มมาก หมึกนุ่มมาก แล้วก็ไม่หวานเกินไป คือบางร้านนี่หวานนำมาเลย รสชาติดี เข้มข้นมัน อร่อย แล้วก็น้ำจะขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ แบบนี้ เอาข้าวสวยๆนะ คลุกเลยนะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ต้มยำค่ะ ดูซิมีอะไรบ้าง อ่า มีเห็ด อุ้ยมีต้มยำทะเลนะตัวเอง ไม่ใช่แค่ต้มยำกุ้งนะคะ นี่ เห็นเนื้อปลาแล้ว ปลากระพง แล้วก็จะมีกุ้งใหญ่มาก เดี๋ยว ตักกุ้งให้ดูก่อน ใหญ่กว่าช้อนค่ะ เทียบนะคะ ใหญ่กว่าช้อน ล้นช้อนออกมาเลย นี่ เครื่องสมุนไพรนะคะ กุ้งมาหลายตัวด้วยนะคะเนี่ย ดูเนื้อปลาใส่กิ๊ก แล้วก็มีหมึกค่ะ เห็นไหมคะ หมึกสวยมาก ขออนุญาตชิมน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะคะ อืม อันนี้ต้องเติมเปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง นะ เพราะว่าความเป็นต้มยำมันจะต้องแบบเปรี้ยวนำโด่งขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ต่างชาติหรือว่าคนที่ทานรสอ่อนๆ อันนี้จะดี แต่ถ้าแนวคนไทยเลยนะ เราต้องเติมเปรี้ยวเค็มจัดเข้าไปอีกค่ะ มันจะได้เข้มๆกว่านี้นิดนึง แต่อร่อยอร่อย มีความละมุนมากเลย ที่สำคัญเนื้อปลาดูสดมากเลยค่ะ นี่ทุกคน ปลากระพงชิ้นโตสดมาก หวานมาก ปลากระพงสดมากค่ะ ซีฟู้ดสดมาก รับรอง ดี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  ตบท้ายด้วยข้าวผัดนะคะ จะเป็นข้าวผัดปู นี่นะคะ เนื้อปูชิ้นใหญ่ๆอ่ะ เอาปูมาด้วย ปูมันจะไม่ใช่ตรงกรรเชียงนะคะ มันจะเป็นตรงตรงขาเนาะ ต้อง เลาะเนื้อนิดนึง เอากระดูกแกนกลางออกก่อนนะคะ นี่นะคะ จะรสอ่อนๆ ซอฟต์ๆ เพื่อ สามารถกินกับกับข้าวอย่างอื่นได้นะคะ รสมันจะนุ่มๆอ่อนๆ เนาะ ใครชอบบีบมะนาว เติมลงไปได้อีกนิดนึงได้นะคะ อาหารรสชาติดี ที่สำคัญคือสด กินแล้วทุกอย่างคือวัตถุดิบ คัดสรรมาอย่างดีนะคะ สดมาก ร้านยุพาซีฟู้ดนะคะ หาดทรายแก้ว ในเขตบางเสร่ จังหวัดชลบุรีนะคะ ใครที่อยากจะได้บรรยากาศที่มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็คนไม่พลุกพล่านนะคะ แนะนำมาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าอาหารอร่อยถูกใจแล้วก็คุณหนุ่ยดูแลดีมากค่ะ รับรองค่ะ นี่นะคะ คุณหนุ่ยนะคะ เจ้าของร้านนะคะ